จ้าพี่น้องรอบแรกเป็นรอบเลี้ยงโต๊ะจีนนะคะเนาะพี่น้องคะตอนแรกเลี้ยงโต๊ะจีน อ่า รอบแรงจะเป็นเลี้ยงโต๊ะจีน คนกับฮือห้ากันคือเก่าล่ะพี่น้องคนกับหลายกันคือเก่า คนเยอะมาก โก้ พี่มานั่งพี่
แม่ตาผาบ่ได้
แม่ครัวโต๊ะจีนค่ะพี่น้องคะอันนี้ปลาปลาหนึ่งมะนาวบ่ค่ะ ปลานึ่งมะนาวค่ะพี่น้องคะจ้ะ ทีมงานทางไหนเนาะค่ะนี่
โต๊ะจีนปุ้มปุ้ย
โต๊ะจีนอะไรคะ
ปุ้มปุ้ยค่ะ
ปุ้มปุ้ยตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ยโสธรค่ะบ้านตับเต่า
ตั้งอยู่บ้านตัดเตาอยู่ยโสธร แม่นบ่ค่ะโอ้ไทยยโส เอาพี่น้อง เอฟ ซี เจตู่ผ้าพี่น้องยางเบิ้งแล้วพี่น้องกะถ้าสนใจกะ ถ้าสนใจโทรติดต่อที่ไหนคะ โทรติดต่อสายโต๊ะจีน
โอเคตัวเบอร์แม่เลยค่ะ
เบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดสองหนึ่ง
เจ็ดสองหนึ่ง
ห้าเจ็ดห้าศูนย์
ห้าเจ็ดห้าศูนย์จ้ะอันนี้
เบอร์แม่ปุ้มปุ้ยเลยค่ะ
เบอร์แม่ปุ้มปุ้ยโต๊ะจีนยโสธรเนาะค่ะเนาะ
จ้าจ้า
อ่าทั่วประเทศแม่นบ่ค่ะ
จ้าไปทั่วประเทศเลยค่ะ
จ้ะ ขอบคุณมากมากนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะถ้าเกิดสมมุติว่าผู้ใดอยากจะจัดงานสามารถสั่งได้นะคะหรือว่าโทรได้เด้อพี่น้องเด้อจ้ะ โทรได้นะคะ มีหมอลำพร้อมเด้มือนี่ เอ้า ปัดโตแขก วี ไอ พี ตัวนั้นเสียแดงๆนั่นนะ โอ้ของแท้ตัวนี้แม่ แขก วี ไอ พี ฮะ เจแพ้ยังบ่ทันมาเดี๋ยวเจแพ้ก็มาเลี้ยงเบียร์ดอก เจ๊แพรยังไม่มา กินโตกินกันอันนี้กับ วี ไอ พี คือกันพี่น้องโต๊ะ วี ไอ พี โต๊ะ วี ไอ พี ค่ะ วี ไอ พี เหมือนกันค่ะ วี ไอ พี ของชำรวย อันนี้เป็นของชำรวยนี่จะเป็นตะกร้าค่ะพี่น้องของชำรวยเนาะ คนแน่นหนาพี่น้อง ฝนก็ตกอุ้ย ทางพี่ก็บ่ทันแล้วต้องได้ไปหาเต็นท์อีก ต้องได้ไปหาเต็นท์เด้อค่ะพี่น้องคะอ้าวสำหรับผู้ใดอยู่ไกลเนาะจ้ะเนาะสามารถมาได้นะจ๊ะหมอลำซิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะมาเด้อมาเบิ่งน้ำกันค่ะมื้อนี้ม่วนกันหมดมื้อหมดคืนเลยมื้อนี้รับรองทั้งคืนทั้งวันเลยวันเนี้ย อ่า อยู่ทางเขาวัด นาคราชวนารามค่ะ พี่น้องมาจะเห็นห่านหมอลำใหญ่ๆตั้งอยู่นี่ล่ะ เดินทางมาเด้อค่ะ เด้อจ้าผู้ใดอยากม่วนอยากยินน้ำกันก็ได้อ่ะ ตอนนี้ก็กำลัง พี่น้องเพิ่นก็กำลังกินข้าวกินน้ำกัน อืม กินหลายๆมันสิร้องบ่ไหวเด้
ไว้เก่าเหรอจ้า
นั่นเนาะสาวหมอลำสำลัก
มาไทยเอาแตะสามลักสำลัก
เอาเกาหมอลำสำลักนี่ล่ะเนาะ
จ้า